ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ นะครับ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวบาสก็พามาอัปเดตสินค้าในร้านนะครับ เนื่องจากบ่าวบาสมีการย้ายตำแหน่งนะครับ และก็มีการทำความสะอาดไปเมื่อวานนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ เพราะว่าสินค้ามันก็หลายครับ เนื่องจากสองสามมื้อนี้ครับ ฝุ่นนะครับ ที่เขาทำท่อประปาใหม่นะครับ มันหลายนะครับ มันก็ได้เข้ามาในร้าน เพราะว่ามันเป็นร้านเปิดนะครับผม มันก็พัดพวกเศษฝุ่นต่างๆ นะครับ เข้ามาในร้านนะครับ มาเกาะตัวสินค้า เมื่อวานก็ได้ไล่ทำความสะอาดนะครับ ให้สินค้าดูใหม่อยู่เสมอนะครับ ให้สินค้าน่าซื้อนะครับ มื้อนี้ก็เลยมาทักทายนะครับ เฮ็ดคลิป มีเวลามาทำคลิปนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพร้อมนะครับ อันนี้ก็พี่เขาเลิกงานนะครับ ก็ได้ออกมานั่งกินเหล้ากินเบียร์กันแบบนี้นะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ครับ ครับ บรรยากาศดีดีนะครับ ครับ ผมก็สิพาเดินชมนะครับ สินค้าในร้านนะครับ เป็นร้านแบบมินิมอลนะครับ ยอดขายมื้อละหมื่นอยู่นะครับผม นี่เลยนะครับ ยอดขายมื้อละหมื่นนี่ เนื่องจากที่ร้านนะจะเน้นขายพวกเหล้าเบียร์นะครับผม นี่ครับ โซนมาม่านะครับ มาม่าก็สิลงหลายๆ ตัวเลยนะครับ บ่ว่ามาม่าไทย มาม่าเกาหลงเกาหลีนะครับ ลงได้เบิดนะครับ มาม่าครับจั่งซี้นะครับ ยกแพ็คจั่งซี้นะครับ มาพวกแฟบนี่ครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม พวกน้ำยาล้างจานนะครับ เลย์ 10 บาท พวกขนมห่อละ 20 บาทจั่งซี้นะครับผม
ซื้อของนะครับผม
ครับ อันนี้ครับ เอาหยังครับผม
เบียร์ไดโนเสาร์มีบ่ครับ
นี่นะครับ อาจารย์แอมนะครับ
มีเบียร์ไดโนเสาร์บ่ครับ
เบียร์ไดโนเสาร์มีครับ เปิดเบิ่งเลยครับ ในตู้เย็น
เฮ้ย ครับ ตาย
นี่นะครับ ลูกค้าก็เป็นกันเองนะครับ เป็นกันเองมากเลยนะครับ ที่ร้าน เนี่ย ยามมื้อเช้าอ้ายลาวเลิกงานมา อ้ายลาวก็สิมาถอนแบบนี้แหละครับ อันนี้ลูกค้า VIP นะครับ บ่แม่นลูกค้าประจำ อันนี้เป็นลูกค้า VIP เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวว่างๆ มื้อใดสิพาอาจารย์แอมไปหว่านแห ไปทอดแหนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ฝากช่องเลยนะครับ
เอ้า ลง YouTube บ่ดิ
แม่น
ตามแล้ว
ตอนนี้คนติดตาม 582 คนแล้วนะ บ่ธรรมดาเด้ตอนนี้
ของ
นี่ครับ
เอาสอง
อันนี้ก็กำลังสิเฮ็ดซอยจุ๊มั้งครับ เห็นไปซื้อเนื้อกันมาเมื่อกี้นี่ครับ ในมื้อเช้าก็มีคนมานั่งครับ มื้อนี้บรรยากาศดี ในมื้อแลงก็มีลูกค้ามานั่งเต็มหน้าร้านนะครับ ลูกค้าหลายนะครับ ในมื้อแลง ที่ร้านก็สิเน้นขายนะครับ เซ็นเตอร์หลัก เหล้าเบียร์บุหรี่นะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ดีเลยนะครับ แล้วก็โค้กนะครับ โค้ก เซ็นได้บ่ครับ เพิ่นว่าเซ็นบ่ได้ครับ เพราะว่าบ่มีเงินไปหมุนของ นี่นะครับ ผมเปิดสามตู้เลยนะครับ ค่าไฟก็ถือว่าเดือนหนึ่งก็สูงอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็สิแช่พวกเหล้าพวกเบียร์แบบนี้
มา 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 มาคิดเงินเร็วๆ บักไล่ใส่
ครับ
ไปเว้าหยังอยู่หั่น มาคิดเงินนี่
<laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพ่อค้าคิดเงินกันนะครับ ทั้งหมด 250,000
เอา คุณ ตายเอารถ
<laughs>
จักบาทครับผม
เอ๊ะ อิหยังวะ <laughs> เอามันพิงไว้รถอ้าย มันล่มแล้ว 120
กับเหล้าขาวหน่อยหนึ่ง
120 บวก 180 65 185 บาท เห็นแล้วนี่ครับ นำเงินแต่เช้านะครับ
เอา
190 200 ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ บ่เป็นหยัง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ บ่แม่น ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามากดติดตามให้
อ๋อ ครับ เจริญ เจริญพร
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้คงพอแค่นี้นะครับ เพราะว่าสิไปจัดของต่อนะครับ